แอน ทองประสม โวยแฟนหนุ่มเอ ทินพันธ์หลังถูกถามเรื่องงานแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่หลายคนแอบลุ้นแอบเชียร์ว่าเมื่อไรเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง อย่างแอน ทองประสมกับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างเอ ทินพันธ์ที่คบกันมานานกว่า 16 ปี จะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานสักทีแถมล่าสุดเพิ่งจะผ่านวันเกิดของสาวแอนไป แต่ดูเหมือนจะยังไม่ได้ของขวัญจากแฟนหนุ่มเพียงคนเดียววันเกิดเป็นงานแต่งของน้องชายพอดียังไม่ได้ทำบุญเลยค่ะ ติดถ่ายละครเซอร์ไพรส์ก็น้องชายแต่งงานในวันเกิดตัวเอง เลยต้องไปยกน้ำชาไปเป็นผู้ใหญ่ครั้งแรก ซึ่งนักข่าวก็ได้ถามว่าได้ของขวัญจากแฟนหนุ่มเอ ทินพันธ์หรือยัง และสาวแอนก็ได้ตอบว่ายังค่ะเหลือคนเดียวที่ยังไม่ได้ให้แอน เดี๋ยวต้องทวงแล้วอยากได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆแพงๆ บอกไปแล้วว่าอยากได้ของใหญ่ๆแพงๆแต่ยังนึกไม่ออก เขาก็นิ่งๆเหมือนเดิม และนักข่าวยังถามต่อว่าปีนี้หมดสิทธิ์ลุ้นแต่งแล้ว สาวแอนเลยตอบว่าใช่ แต่ปีนี้ไม่น่าได้ เพราะว่าละครยังไม่เสร็จไง ถามว่าละครจบมีลุ้นไหมไม่กล้าพูดแล้วล่ะ ผิดคำพูดตลอดเลย แพลนแต่งก็มีนะ แอนรอวันแต่งอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ได้แต่งสักทีตอนนี้คือยุ่งจริงๆ ทำงาน 7 วัน ละครก็คือเพิ่งเริ่มถ่าย คลานๆมาเรื่อยๆ แต่ว่ากระรัดรักถ่ายมาได้เยอะแล้ว ถ่ายกับเจมส์จิรายุ ดีค่ะ แปลกดีรสชาติใหม่ๆ ปัญหาให้ปวดหัว ถามว่ามีไหมในกอง ก็ปกติดีไม่มีอะไรปวดหัว ส่วนกระรัดรัก ก็โอเคค่ะ ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไร นั่นเองล่ะค่ะ